คุณเอ็มบอกว่าวันนี้ซ้อมปั่นเบาๆ30 กิโลครับผมยินดีด้วย คุณขวัญว่าผมสมัครคลินิกแก้หนี้ไปแล้วยังไม่อนุมัติเลยพระธนาคารโทรมาเสนอปรับโครงสร้างหนี้ยกต้นจ่ายแต่ดอกเบี้ยก็อันเดิมที่ผมเคยปรับเอาไงดีครับฮะ ยกต้นจ่ายแต่ดอกเบี้ยเอ้าไปจ่ายทำไมอย่างนั้นไม่ต้องไปจ่ายวันนี้ผมเจอล่าสุดผมอัปเดตให้ฟังเลยนะครับลูกค้าผมล่าสุดKTC นะครับก่อนฟ้อง แกไม่ประมาณว่าไม่มีต้นนะไม่มีดอกนะคือ เขาคิดแต่ต้นแล้วให้ผ่อนได้15เดือนให้ผ่อนได้15เดือนไม่มีดอกเบี้ยเลยนะครับเช่นสมมุติว่าคุณเป็นหนี้เขา 150,000 นะ เขาให้ผ่อน15เดือนเดือนละหมื่นอย่างเงี้ยไม่มีดอกเบี้ยเลยนะครับหยุดดอกเบี้ยเลยลูกค้าผมเพิ่งได้ไปเนี่ยวันนี้ KTC นะ10เดือนผ่อนได้15เดือนนะ ผมไม่รู้ว่าพี่ลองไปเสนอต่อรองเขาดู <laughs> นะแล้วจ่ายแต่ดอกไปจ่ายทำไม นะไม่มีทางหมดหนี้หมดสินสักทีลองค่อยๆเจรจาไปเรื่อยๆนะลองค่อยๆเจรจาไปเรื่อยๆคุณพีบอกว่าโรงเรียนลูกชายผมที่เชียงใหม่คนจีนมาเรียนนานแล้วครับจบเชียงใหม่ต่อจุฬาธรรมศาสตร์เยอะครับคุณเอบอกว่าไตรมาส1กำลังจะผ่านไปไวมากปีนี้ยังไม่ได้เริ่มอะไรเลยกลับไปเรื่อยๆอย่าไปเขาเรียกว่าอย่าไปสตริกมากครับคุณกิฟต์บอกว่าขอสอบถามหน่อยครับตอนนี้ผมเป็นหนี้บัตรเครดิตอยู่4ธนาคารครับผมจ่าย1ธนาคารอีก3ธนาคารไม่จ่ายแล้วถามว่าอะไรล่ะฮะถามว่าอะไรก็คือถ้าสมมติผมตอบคำถามแบบที่คำถามยังมาไม่หมดแล้วกัน ถ้ามี4ใบจ่ายไปแล้วจ่ายแบบเป็นปกติ1ใบอีก3ใบเดี๋ยวไม่จ่ายเดี๋ยวมันก็ยกเลิกบัตรคุณคุณก็ใช้ไม่ได้แค่นั้นแหละคุณก็เก็บไว้ใช้ใบหนึ่งและ3ใบที่เหลือคุณจะจ่ายไม่จ่ายก็และว่าอีกทีนึงครับและคำถามคืออะไรฮะจะได้ตอบให้ถูกนะครับคุณเอ็มบอกยากครับคุณขวัญบอกว่าไม่จ่ายแล้วคลินิกแก้หนี้มีโอกาสที่อนุมัติไหมครับ อย่างนี้ครับคลินิกแก้หนี้เนี่ยนะครับเขารวบรวมนะฮะลูกเจ้าหนี้มาให้แล้วคลินิกแก้หนี้จะเป็นคนกลางนะไปคุยกับเจ้าหนี้ให้ แต่สุดท้ายจะเข้าหรือไม่เข้าอนุมัติหรือไม่อนุมัติขึ้นอยู่กับความ สบายใจแล้วก็ความสมัครใจของเจ้าหนี้ครับอันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆนะมันขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้ของแต่ละรายฮะตอนนี้คือพูดง่ายคือโครงการคลินิกแก้หนี้เนี่ยเปรียบเสมือน ลูกค้าที่เป็นสินเชื่อธุรกิจเข้าฟื้นฟูกิจการนะคุณเคยได้ยินไหมที่บอกว่าการบินไทยฟื้นฟูกิจการแล้วเจ้าหนี้ไม่เห็นชอบอะไรเงี้ยก็คล้ายๆกันคือการบินไทยเขาเข้าฟื้นฟูกิจการเข้า เขาใช้กฎหมายล้มละลายนะคือยื่นต่อศาลล้มละลายแล้วเข้าฟื้นฟูกิจการว่าเขาจะปรับตรงนั้นจ่ายตรงนั้นปรับตรงนี้นู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายเนี่ยตรงนั้นเนี่ยมันจะมีกรมบังคับคดีเป็นตัวกลางอยู่นะแล้วก็เจ้าหนี้จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบก็ต้องไปโหวตกัน นะคล้ายๆกันนะคลินิกแก้หนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นไซส์เล็กนะก็คือ แซมเนี่ยฮะบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทเนี่ยเขาจะเป็นตัวกลางนะไล่ เขาเรียกว่าเรียกนะเรียกเจ้าหนี้ทั้งหลายที่เป็นหนี้อยู่นะมาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยคุณขวัญก็จะเข้าโครงการคลินิกแก้หนี้ นะเขามีรายได้อย่างนั้นอย่างนี้นะ มาเข้าโครงการนะมาช่วยลูกหนี้กันดีกว่านะครับก็ดอกเบี้ยที่ค้างตั้งไว้นะเริ่มที่ต้นกันใหม่นะดอกเบี้ยก็ว่ากันไป 5% 7% นะผมจำไม่ผิดน่าจะ 5% นะผ่อนกันประมาณ7ปีใช่ไหมนะแล้วก็มาดูรายรับรายจ่ายกันอีกทีส่วนจะเข้าไม่เข้าเนี่ยขึ้นอยู่กับเจ้าหนี้เขานะครับอันนี้ตอบไม่ได้คุณธนาว่าที่คนจีนซื้อบ้านที่เชียงใหม่ได้เขาจดในรูปรู <laughs> รูปรูคืออะไรรูปบริษัทละมั้งนะหมายถึงรูปบริษัท ก็เข้าใจแหละว่าในรูปแบบบริษัทอะแต่ว่าที่ดินมันไม่สงสัยแล้วฮะ <laughs> หมู่บ้านนี้43หลังทำไมคนมาซื้อเป็นบริษัททุกหลังเลยวะ <laughs> ไม่สงสัยกันเหรอผมเคยไงผมเคยเล่าให้ฟังผมใช้บริษัทชื่อบริษัทผม Antonio Attorney เนี่ยใครฟังก็ไม่คิดเป็นบริษัทฝรั่งโอ้โหแม่งเป็นแบบ firm law อะไรอย่างเงี้ยป่ะเราเขาเรียก law firm หรือ firm law เนี่ยแหละนะฮะเป็นบริษัทฝรั่งเปล่าวะ ที่ปรึกษากฎหมายนะ law firm ไม่ใช่ครับชื่อมันเป็นอย่างนั้นแหละแล้วผมจำได้ผมที่ บริษัทผมไปซื้อที่ดินอยู่แปลงที่เมืองกาญโอ้โหเจ้าหน้าที่มันถามยับเลยไปดึงข้อมูล เขาเรียกว่าไงผู้ถือหุ้นบริคณห์สนธิโอ้โหเป็นฝรั่งหรือเปล่าคืออย่างเงี้ยนะพอห้ามฝรั่งมาซื้อโครงการจัดสรรในประเทศไทยอะไรเงี้ยบอกไม่ใช่ผมนี่แหละถือหุ้นอยู่คนเดียวบังเอิญตั้งชื่อบริษัทเหมือนฝรั่งอะไรเงี้ยถ้าสิเขาซื้อบ้านรูปแบบบริษัทเขาไม่สงสัยเลยที่ดินเนี่ยโหหมู่บ้านนี้แม่ง43หลังซื้อขายในรูปแบบบริษัททุกหลังเลย <laughs> นะ ใช่ไหมไม่มีคนไทยเลยอ่ะไม่มีคนบุคคลธรรมดาเลยอ่ะคุณพิญโยว่าช่วงนี้ตลาดเงียบจนน่ากลัวคุณพิญโยนี่ขายยางไม่เหรอใช่ไหม ขายหนังสติ๊กเหรอเพราะว่าตอนนี้คนซื้อหนังสติ๊กคุณพิญโยไปใช้น้อยลงเหรอใช่ไหมคุณพิญโยขายหนังสติ๊กป่ะเพราะว่าข้าวแกงถุงไม่ค่อยมีหรือเปล่าไหนวิเคราะห์ตลาดหน่อยดิครับ <laughs> ผมไม่รู้คุณพิญโยขายอะไรจำไม่ได้ถ้าเจ้าจำไม่ผิดก็ขายหนังสติ๊กหนังยางเป็นไงครับวิเคราะห์ตลาดหน่อยดิครับพรรคพวกเพื่อนฝูงที่ฟังอยู่ในนี้จะได้รับรู้ไปด้วยนะ คุณธนาบอกคนจีนซื้อบ้านที่เชียงใหม่ได้รูปแบบบริษัทข้าราชการทำให้ครับก็ต้องเป็นอย่างนั้นข้าราชการทำให้ที่ดินก็ให้โอน ก็นั่นแหละผมถึงบอกไงว่าเวลาที่มันมีกฎหมายไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็ตามนะจะแก้อะไรก็ขายชาติขายชาติ มันขายกันมาตั้งนานแล้ว <laughs> มันทำกันมาตั้งนานแล้วมาตื่นเต้นทำเป็นตื่นเต้นอะไรกันมันมีกันมาตั้งนานแล้วเนี่ยคุณธนาเองบอกเลยซื้อขายกันโคมคามโคมคามคุณสวัยกลางนอกว่านำรถเข้าไฟแนนซ์เพื่อนำเงินมาปิดบัตรเครดิตดีไหมครับดีครับ หลาย <laughs> คนบอกอ้าวจริงเหรอดีเพราะว่าอะไรบัตรเครดิตดอกเบี้ยมันแพง ถ้ารถเอาเงินเอามาปิดบัตรเครดิตได้ก็ดีฮะแล้วไม่ต้องใช้อีกแล้วนะครับบัตรอ่ะผมบอกถ้าปิดแล้วดีมี2กรณี ถ้าดีนะ 1 ปิดแล้วยกเลิกบัตรไปเลยดีแน่นอน 2 คือปิดแล้วไม่ยกเลิกบัตรก็ได้แต่ต้องใจแข็งจริงๆเก็บบัตรเอาไว้ใช้ยามฉุกเฉินยามป่วยไข้ยามอะไรเท่านั้นพออย่าเอามาสร้างหนี้สร้างสินเหมือนเดิมอีกดีแน่นอนครับดีแน่นอนครับถ้าทำได้ดีแน่นอนแล้วเพราะดอกเบี้ยมันถูกกว่าดอกเบี้ยถูกกว่าครับคุณพิญโยบอกว่าลูกค้ายุโรปเงียบครับปกติออเดอร์ชนออเดอร์แต่ตอนนี้หายไปเกือบไปเดือนกว่าแล้วไม่เคยเจอมาก่อนอ๋อ ยุโรปมันเดี้ยงหนักแล้วมั้งตอนนี้ อังกฤษนี่ได้ข่าวเดี้ยงหนักอเมริกานี่ก็เงินเฟ้อจนจะเอาไม่อยู่แล้วมั้งนี่แต่ประเทศไทยในเงินเฟ้อต่ำสุดในรอบ13เดือนนะเห็นข่าวแป๊บๆนะ 3% กว่านะเงินเฟ้อไทยตกลงมาแล้วแต่ตลาดหุ้นไทยวันนี้ก็ลงมาอีกนะเมื่อวานบวกวันนี้ลบก็อ่ะลองดูแล้วกันนะขอบคุณมากนะครับข้อมูลของคุณพิญโยนี่คือเขาเรียกว่า real sector ของจริง ออเดอร์หายไปเดือนกว่าละไม่เป็นไรครับนะสู้ๆแต่ว่ายอดส่งออกไทยมันติดลบนี่ใช่ไหมเดือนผมไม่แน่ใจเดือนไหนเดือนมกราป่ะมกราหรือปลายเดือนธันวา ติดลบนะฮะติดลบ 4.5% คุณธนาบอกว่าคอนโดเชียงใหม่คนจีนซื้อยกชั้นปล่อยคนจีนด้วยกันครับ ครับผมนี่ insight นะ insight คุณธนา
คุณระวีบอกว่าเรื่องจริงค่ะ เชียงใหม่ไม่ใช่มีแค่คนจีน พวกพม่าไทยใหญ่ก็เยอะค่ะ ว่างก็ยกพวกตีกันไทยใหญ่ตัวดีเลยขับมอไซค์ควงสปาร์ต้าไล่ฟันกัน
ก็ฝากกันไว้ตามนี้สำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ